นายหน้าค้าขี้ยาง หรือว่านายหน้าค้ายางพารา
เงินกี่บาท
บ่แล้วครับ ตั้ง ตั้งบ่แม่นตั้งโต๊ะเจรจาแล้วครับ คนพวกพวกนี้ อืม
ไม่ไกลไปเปิดเด้ เอากัน
สวยแล้วบ่แล้วหมู่เราก็มีคือกันเนาะสวนยางพาราอยู่ภาคใต้อยู่แถว อืมหม้องหั้นหม้องนี้แหม สมมุติว่า โรงงาน โรงงานยางพารา ครับ ประกอบไปด้วยคนงาน ครับ บ่แล้ว เจอต่อแล้วสมมุติเจ้า จุฑารัตน์พ้อแล้ว เออ เขียนชื่อจุฑารัตน์นั่นน่ะ เออ บ่แล้ว เลาผู้หนึ่งเด้อ เออ ลูกน้องเลาหลายเด้อเรื่องยางพาราเลาบ่ยอมเด้อน่ะ โอ้ เจอต่อคักเนาะสู เออ แม่ง ว้าย เขาเจ้าไปไล่เงินของเพิ่นเทพเทือกตะกี้ เงินตัวนี้มันเกินมาได้ยังไง ในบัญชี Facebook ใช่ มิสเตอร์สุเทพ ที เทือกสุบรรณ มิสเตอร์สุบรรณพันโนน เออเดี๋ยวก่อนดูก่อน โอเค เจอแล้ว พูดนะ หยิบออกมา เออ บ่แล้ว ลูกน้องเราอยู่นครพนมเนาะ ระหว่างไหน ระหว่างเราเป็นสสสกลแม่นว่าซั่น แต่ละคนเด้อ เราบ่ได้ว่าเราเป็นนครบ่ล่ะ เราเห็นบักหนึ่งมา มีบักเดียวว่าซั่น ขอเบอร์เลาไว้ว่าซั่น เลาก็เลยว่า เราเลยตัดสินใจให้ อืม โอ้สำเร็จเราบ่ให้เบอร์คนเด้เลาว่า เออ อยู่เฉยๆเอาตัวนี้ขึ้นมาก่อน ไอตัว ไอตัวของผมที่ไปเซ็นไว้เนี่ย เอออยู่วัด นั่นแหละ วัดสุทัศน์ใช่ไหมใช่ ตอนที่ว่าข้าวเออ บักศักมันไปลงไว้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดไร่ใช่ลงลงตามความจริงเออ ไม่ของกูมีอยู่นะกูบอกไว้ก่อนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมันบอก แต่เป็นของมังกรออกมานโยบายก็คือช่วยเกษตรกร ข้าวเหนียวที่ว่าประกันราคาไว้ไร่ละอะไรนะ บักศักมันไล่ดูตก ไร่ละสองพันเออ แต่ทีนี้ ของมึงมันเป็นข้าวเหนียวใช่ไหมใช่ แต่ทีนี้ไปลงข้าวเจ้าใช่ไหมใช่เออนั่นแหละ เออ เอกสารตัวนี้ นั่นแหละ ของกูตัวนี้ ลงข้าวเหนียวใช่ไหมเออลงข้าวเหนียว เออ ได้เงินนะมึงได้เงินนั่น เกือบเป็นแสนนั่นน่ะ มึงได้สักบาทไม่ได้สักบาท วิ่งจากอุดรสกล รอบักศักดิ์คนเดียวนะวันนั้น ลงรถได้มาปุ๊บก็คือ โอ้บักศักดิ์ก็แล้วบักศักดิ์ก็แล้วอืมเอาเส้นเส้นเส้นละอ่านนั่งแน่งมา โอ้มาไก่แล้วท่านเออ เออ เนี่ยเล่มนี้กูต้องการอย่างดูเลยว่า มันเท่าไหร่มีเล่มเดียวใช่ เจาะเลย เจาะเลยสว่านเจาะ เคยเจาะอยู่นั่นแหละเออ ธกสใช่ไหมใครเป็นหัวขั้ว ตอนนั้น หัวขั้วธกสบ้านจำปา คนนี้ อ่าวหน่อยซื้อแล้วอาผู้ชาย มันมีหน่อยพอหน่อย อ่า พออีเวอร์เนาะแมน อ่า ประกันเอาห้าสิบล้านครับ แล้วก็จะมีเงินสะสมเงินไม่ใช่เดี๋ยวจะมีเงินสมทบเข้าไป ไฟฟ้าใช่ไหมครับ คือมันจะตัดปัญหาตรงประเด็นของไอ้ที่ว่า วางแผนฆ่าแล้วก็อืม แล้วก็พวกทหารผ่านศึก ทหารอะไรมันมีเงินเยอะ ก็คือตัดปัญหาไปก็คือห้าสิบ ห้าสิบล้านก็คือตายไปก็คือได้ห้าสิบล้านมาเลย อ่า เอาวันละบาทก็ได้ เอาแบบง่ายๆเลย วันละบาทหัวหน้าธนากรทุก ทุกประกันชีวิตเลยเออ เออ วันละบาทวันละบาทวันละบาท หักออกจากเงินโทรศัพท์เลย มีการค้างได้ครับ ก็คือคุณต้องเติมเงินเข้าเบอร์โทรศัพท์อย่างเดียว เออ ผมแชร์อยู่นะเนี่ยผมจะแชร์ไปอยู่นะ เออเดี๋ยวผมจะได้เซ็นอนุมัติแล้วเนี่ย ใครไม่เห็นด้วยก็ช่างนะผมจะเอา เอฟ ดับเบิลยู เป็นเป็นตัว ตัว center นะ เอฟ ดับเบิลยู ดี เอฟ ดับเบิลยู ดี ครับครับวันละบาทครับ อายุตั้งแต่ ไม่ไม่ มึงจะยกเลิกไหมบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยกูถามจริงไป กูไม่รู้เหมือนกัน กูไม่เอานะตามบัตรเจ็ดขวบนะ ไม่เอานะ เออ เจ็ดขวบไม่เอา <coughs> ยังไม่มีวุฒิภาวะที่จะรับผิดชอบได้ งานเขาแล้วครับ เจ็ดขวบ อันนี้มันยังเป็นประกันชีวิตธรรมดาประกันชีวิตธรรมดาครับ เด็กนักเรียนนะ ครับ ก็คือ เราเรามีนโยบาย
พ่อ
เออมาลูกมา โอ้ขอบคุณตาเอกมากๆนะ มาอะไรมึงแมวทีนี้ มึงหนีพ้นกูหรอกมึง
พ่อจะเอามาทำอะไร
เอามาไว้ยิงหัวหนูถ้าพูดไม่ฟังโอเค มานี่มานี่ มานี่จะดีดให้ดูนี่ ตับ
แกหนูเตะหัวเลย
โอ้ ย ไปไปไปก่อนไปก่อนไป ก็คือนโยบายของคณะรัฐบาลไทยก็คือ อะไร เปลืองกาก นโยบายของ คณะรัฐบาลไทย เจ็ดขวบ ทำบัตรประจำตัวประชาชน อืม อ่ะ ไม่เจ็ดขวบมัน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 ยังขาด หนึ่ง วุฒิภาวะความรับผิดชอบ อ่า ก็คือ
ทำไมพ่อไม่เอามาใส่
เออวางไว้ลูกเอาง่ายๆว่า ธรรมดาน่ะหนึ่งห้าปีเราทำบัตรใช่ไหม หนึ่งห้าปีก็คือ สิบห้าปีบริบูรณ์ บริบูรณ์ทำบัตร แล้วก็ไป สิบแปดปี สิบแปดปีทำใบขับขี่ ทำใบขับขี่ เมื่อเราขึ้นศาล ศาลเยาวชนศาลเด็ก ต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์ต่ำกว่า สิบแปดปีบริบูรณ์ ถือว่า ผิดกับไม่ผิดแต่ที่แน่ๆก็คือ ไม่ผิดเยอะ นั่นแหละ ใช่ ไม่ต้องมาพูดเสริมของจริงของจริงเออไม่เอาครับ พากันคิดครับ ในเรื่องนี้ คุณต้องคิดครับในเมื่อคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เปิดโอกาสให้คิด จะไปโทษคณะรัฐบาลไม่ได้นะ เข้าใจไหมล่ะ ตอนที่คณะรัฐบาลไทยเปิดโอกาสให้เสนอเข้าไป ผมอดิศักดิ์ ธานีเนียมเนี่ยผมเสนอเข้าไปนะ โทรศัพท์เข้าไปนะ ตอนนี้นี่กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศเปิดโอกาสให้เราคิดได้ทุกวัน ทุกวันนะไม่ใช่ทุกส่วนนะ อย่ามั่วนะครับเล่นเป็นเล่นการพนันนะอ่า ใครๆก็เล่นครับ ไอ้ข้าวเหนียวอะไรไม่ต้องเอาไปอุ่นก็ได้มันเหนียวเว้ย
เออ
แล้วทีนี้นี่ <coughs> การทำอะไรก็ตาม ต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์ต้องมีผู้ปกครองรับเซ็นรับรอง นี่แหละที่มันผิดผิดผิดอย่างมหันต์เลย อายุต่ำกว่าสิบแปดปี ทำอะไรก็ช่าง ทำอะไรก็แล้วแต่ ต้องมีผู้ปกครอง เซ็นรับรองทุกอย่าง เข้าใจไหมล่ะ แล้วทีนี้คำว่า เอ ไอ เอ
ขึ้นลำไส้และการดูดซึมอ่อนแอลง
อุดรธานีผมทำอยู่ที่โรงเรียนช่างกลอุดรธานี
ไว้ว่าแพทย์ถือว่าลำไส้เป็น
เมื่อตอนอายุ
กายที่ใหญ่ที่สุดถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายและบริเวณในลำไส้นั้นมีเนื้อเยื่อน้ำเหลืองขนาด
เท่าไหร่วะ เดี๋ยวกูตรง หนึ่งหก อายุหนึ่งหกปี
ยังเชื่อมโยงสัมพันธ์กับปอด
คำว่า เอ ไอ เอ นั่นน่ะใหญ่สุดแล้วนั่นน่ะ
เมื่ออายุเพิ่มขึ้นการดูดซึมอาหารที่ลำไส้จะ
ผู้ปกครองผมได้เซ็นรับรองนั่นน่ะ
ทำให้ได้รับแคลเซียมโปรตีนและ
เข้าใจไหมล่ะ
ลดลงแม้จะกินเท่าเดิมส่งผลให้เมื่ออายุเพิ่มขึ้นแม้ดูปกติบางคนดูท้วมๆแต่อาจขาดสารอาหารบางอย่างโดยไม่รู้ตัวอาจทำให้กล้ามเนื้อลดภูมิคุ้มกันต่ำติดเชื้อง่ายแผลหายช้าแต่นักวิจัยพบว่าผู้สูงอายุบางคนกลับมีภูมิคุ้มกันดีกว่าคนวัยเดียวกันได้มาดูวิธีเสริมให้ลำไส้และระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงกันค่ะผนังลำไส้มีหน้าที่ดูดซึมสารอาหารเข้าไปในกระแสเลือดแต่หากลำไส้อ่อนแออาจมีช่องว่างให้เชื้อโรคเล็ดลอดเข้าไปติดเชื้อในกระแสเลือดได้ที่ผนังลำไส้จึงมีจุลินทรีย์ชนิดดีที่เรียกว่าโปร ไบโอติกส์ทำงานให้ลำไส้แข็งแรง สาม ด้าน ดังนี้ หนึ่ง โปรไบโอติกส์จะปกคลุมเซลล์ลำไส้ ป้องกันไม่ให้มีเชื้อโรคร้ายแทรกผ่านไปได้ สอง โปรไบโอติกส์ที่ปกคลุมอยู่ จะปล่อยสารที่เป็นกรดอ่อนๆ ออกมาฆ่าเชื้อโรคที่ไม่ดี สาม โปรไบโอติกส์ส่ง
อันนี้มันมันมันรับรองกันยากนะครับ
ดีขึ้นภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวนี้อยู่ในเนื้อเยื่อน้ำเหลือง
ครับ เอาง่ายๆว่า
ไส้ซึ่งระบบน้ำเหลือง
โทรศัพท์ไผ
เชื่อม
อยู่นี่นะฟังเพลงอยู่
กันที่ปอดและผิวหนัง
การที่เราขี้เกียจไปธนาคารเนี่ยมัน
โปรไบโอติกส์
มันมัน
ลำไส้แข็งแรง
เราจะมีกี่บัญชีก็ช่างครับ
เสริมโปรไบโอติกส์
แต่ผมขอเสนอให้มีบัญชีธนาคารธนาคารเดียว
กันนักวิจัยจึงพัฒนาอาหาร
เพื่อทำธุรกรรมธนาคารเดียวตลอด
ติกส์ใยอาหาร
เพื่อที่จะได้ง่าย
โปรไบโอติกส์โปรตีน
ในการสืบค้นฐานข้อมูลทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ในเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงิน
เดือนพบว่า
คำว่าธุรกรรมทางการเงินก็คือ
ให้สูงขึ้นและแพทย์
ตั้งแต่การเติมเงินเข้า
และบันทึกการติดเชื้อ
ไปในหน้าจอโทรศัพท์
โดยรวมลดลงถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
นี่คือคิดอย่างละเอียดถี่ถ้วนแบบช้าๆค่อยเป็นค่อยไปนั่นเนี่ย
ภูมิคุ้มกันดูแลทั้งลำไส้และกล้าม
เข้าใจไหมล่ะ
พร้อมๆกันด้วยอาหารสองโปร โปรตีนเวย์และโปรไบโอติกส์พร้อมด้วยใยอาหารและวิตามินแร่ธาตุกว่า สามสิบ ชนิด ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในหนึ่งแก้ว ตามงานวิจัยสำหรับผู้ใหญ่ Search Nestle Boost Optimum ที่มีโปรไบโอติกส์และโปรตีนเวย์พัฒนาและผลิตจากสวิตเซอร์แลนด์ อร่อย ดื่มง่าย และพบสูตรอื่นๆได้ที่ Shopee Lazada Tops และซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ หรือปรึกษาเภสัชกรได้ที่ ร้านยาเพียวในบิ๊กซี ร้านยาในเทสโก้ ฟาซิโน และร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
กฎหมายแต่งงาน มีครับ สิบเจ็ดปี ก่อนที่จะมีบัตรครับ สิบเจ็ดปี ชายหญิงสามารถแต่งงานได้ก่อนที่จะมีบัตรแต่ก่อน บัตร อะไรวะ มันไม่ได้เติมใส่ใช่ บัตรเฉยๆใช่บัตรประจำตัวประชาชนใช่ไหมใช่ ไปแล้ว สิบเจ็ดปี สิบแปดปีทำบัตร ใบขับขี่ ไม่เกี่ยวครับจะโยนประเด็นเข้ามาครับก็ช่างคุณ ลูกสาวคุณลูกชายคุณก็ช่างคุณโดนข้อหาอะไรก็ช่างผมไม่ได้สนใจ <laughs> เอาง่ายๆใคร คนกลุ่มนี้ไงตั้งประกันชีวิตก็ช่างคุณนะครับนะ ส่วนของผมหัวหน้าธนากรเท่าไหร่ เอาหนึ่งห้าปีใช่ไหมเออ หนึ่งห้าปี เออ ว่าเราต้องใช้หลักฐานเก่าไงใช่ เอฟ ดับเบิลยู ดี แล้วก็ มันมีกรุงไทยแอคซ่าด้วยใช่ เอฟ ดับเบิลยู ดี แล้วก็กรุงไทยแอคซ่านะหัวหน้าธนากร เอาหลักฐานเก่าแล้วแต่ทีนี้เรา เอาหนึ่ง หนึ่งห้าปีใช่ไหมอ่านั่นแหละหนึ่งห้าปีก็คือห้าสิบล้าน ห้าสิบล้านแล้วก็ อืม หนึ่งห้าหนึ่งห้าปีห้าสิบล้านก็คือเสียชีวิตทุกกรณีนั่นแหละ ทุกกรณี อืมทุกกรณีแล้วก็ ส่วนที่เหลือก็คือ มันจะมีพวกนั่นแหละเออเพื่อพรรคพวกเพื่อนฝูงเราแหละเออ ทำบุญนะแล้วเขานะอ่าเขาเรียกว่าลักษณะที่ว่าทำบุญ ทำบุญด้วยเออ เออนั่นแหละ แต่ว่ายังไงก็ไม่ทิ้งกันหรอก เพราะว่าเพื่อนอ่า โอเคนะ ของเราสองบริษัทนะ นั่นก็แล้วแต่คุณนะ ผมไม่ได้สนใจนะ บริหารล่มจมมาคุณก็เด้งแค่นั้นแหละโอเค